ลืมเปิดสิทธิ์ให้ทีมเยือนหรือเปล่าสถิติระบุศึกแดงเดือดที่สนามแอนฟิลด์ 15 ประตูล่าสุดเป็นของลิเวอร์พูลทั้งหมดขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสถิติเป็น0ประตู สถิติระบุศึกแดงเดือดที่สนามแอนฟิลด์ 15 ประตูล่าสุดเป็นของหงส์แดงลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมเยอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมนีขณะที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีเอริกเทนฮากเป็นแม่ทัพคนปัจจุบันมีสถิติเป็น0ประตูด้วยกัน เป็นที่เข้าใจกันว่ายอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ได้ 7 ประตูจากโคดีกัปโปนาทีที่ 43 และนาทีที่ 50 ดาวินนูนเยสนาทีที่ 47 และนาทีที่ 75 โมฮัมเหม็ดซาลาห์นาทีที่ 66 และนาทีที่ 83 ปิดท้ายที่โรเบโตเฟอร์มิโนในนาทีที่ 89 ของเกม ทำให้เก็บ 3 คะแนนมี 42 คะแนนจาก 25 นัดขยับขึ้นมาอันดับที่ 5 ส่วนทีมเยือนมี 49 คะแนนเท่าเดิมจาก 25 นัดรั้งที่ 3 ตามเดิมไม่เพิ่มเติมอะไรทั้งนั้น ทั้งนี้สถิติ 15 ประตูล่าสุดในเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านทำประตูได้ทั้งหมดส่วนทีมเยือน0ประตู